สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจากวันนี้พี่โยก็จะมาโชว์ฝีมือทำกับข้าวด้วยจ้ะนี่ มา มาเดี๋ยวดูวันนี้วัตถุดิบนะจ๊ะวันนี้พี่โยจะผัดเห็ดฟางกับผัดเห็ดที่ว่าพี่โยไปหามาเมื่อเช้านะจ๊ะเป็นเห็ดตะไคร้กับเห็ดโคนนะจ๊ะ แล้วพี่โยก็ไปตลาดมาได้เห็ดฟางมานะจ๊ะจ้ะวัตถุดิบก็จะมีกระเทียมมีพริกสดแล้วก็ใบมะกรูดนะจ๊ะ อ่า แล้วรอให้น้ำจากกระทะมันแห้งก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปจะไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปจะเอากระเทียมพริกสดแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปนะจ๊ะให้กระเทียมมันเหลืองก่อนนะจ๊ะ ผัดลงไปเลย วันนี้พี่โยจะทำสองเมนูด้วยจ้ะ ผัดกะเพราไก่บ้านด้า เมนูหนึ่ง พอดีไปเดินตลาดนัดมา จ้า จ้ะเดี๋ยวรอให้กระเทียมเหลืองก่อนนะจ้า จ้ากระเทียมกับเหลืองเลยด้วยจ้ะนี่เดี๋ยวจะใส่เห็ดฟางก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเห็ดฟางนี่ยังไม่ได้ต้มไม่ได้ลวกนะจ๊ะแต่ว่าเห็ดตะไคร้กับเห็ดโคนน่ะลวกไปแล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตจะกระทู้กระทะร้อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยขอเติมน้ำนิดนึงนะจ๊ะพอเดี๋ยวกระทะมันจะแห้งเกินไปนะจ๊ะ เดี๋ยวปิดฝาให้น้ำ ให้เห็ดมันสุกกว่านี้จักหน่อยนะจ๊ะเราค่อยใส่เห็ดตะไคร้เห็ดโคนนะจ๊ะมาจ้ะ จ้าเห็ดฟางนี่ก็สุกเลยนะจ๊ะนี่ ต่อไปพี่โยก็ จะใส่เห็ดตะไคร้กับเห็ดโคนที่ว่าไปหามาเมื่อเช้ากับน้องแนนด้วยจ้ะ ผัดรวมกันเลยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยปรุงเครื่องนะจ๊ะ โอ้ วันนี้เห็ดเมืองกับเห็ด ป่าผสมกันเลยจ้ะผัดวันนี้ จ้าเดี๋ยวพี่โยปรุงเครื่องก่อนนะจ้า โอ้ พี่โยไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติเผ็ดพี่โยใส่ผงนัวแต่จะไม่ใส่รสดีนะจ๊ะ ก็จะตามด้วยน้ำปลาด้วยจ้า อันนี้ก่อนนะซุกแล้วเลยจ้าพอบาเฮ็ดซุกง่ายนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น ใบโหระพาแมรี่เหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าแมรี่ชอบใบโหระพานะจ๊ะ โอ้พอใส่ใบโหระพาแล้วก็หอมเลยด้วยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยเอาของใส่ก่อนด้วยจ้า ใส่จานมันจะหล่น นี่ด้วยจ้า ผัดเห็ดฟางเห็ดตะไคร้เห็ดโคนรวมกันด้วยจ้า อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยด้วยจ้านี่ เดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้าเมนูต่อไปก็จะเป็นผัดกะเพราไก่บ้านด้วยจ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะจ๊ะนี่ แล้วก็เอาพริกแกงด้วยจ้ะลวนลงไปเลยจ้ะ โอ้จะเผ็ดไหมน้อนี่ เอาแค่นี้พอได้จากกลัวเผ็ดเพราะว่า ไก่ตัวหนึ่งก็โยก็ ลวนเอาไว้แล้วก็แบ่งไว้ให้แม่ทานตอนเช้าด้วยจ้ะอันนี้ก็มันมีผัดเผ็ดอยู่ได้แล้วพี่โยก็เลยทำแค่นี้นะจ๊ะ วันนี้ตอนแรกพี่โยกับน้องแนนว่าจะไม่ได้ไป เยี่ยมน้องเขยเลยด้วยจ้ะแต่ว่าพอดีแม่ย่าโทรมาบอกว่าไม่ได้ไปติดธุระด้วยจ้ะ โยกับน้องแนนก็เลยต้องไปอีกวันหนึ่งนะจ๊ะวันนี้ พอดีพี่โยก็หยุดจ้า จ้า พริกแกงเชียงจะเหลืองแล้วก็ซุกเลยด้วยจ้ะก็เอาไก่ใส่เลย
ก่อนเหลืองแล้วก็พัดตรงนี้
ไก่นี่ก็ล้วนได้แล้วด้วยจ้ะ โอ้ จะเผ็ดเลยไหมน้อนี่ ดูสีสันแล้วน่าจะไม่เหลือนะจ๊ะนี่ พอดีมีผัดเห็ดไปได้แล้วนะจ๊ะก็เลยพี่โยก็เลย ไก่ตัวหนึ่งก็เลยแบ่งเอาไปให้แม่ทำตอนเช้านะจ๊ะ จ้า เดี๋ยวพี่โยจะใส่เครื่องไปเลยนะจ๊ะนี่ นี่กับผงนัวจ้า ออกมีใส่รสดีด้วยจ้ะแต่ว่าผัดเผ็ดพี่โยไม่อยากใส่เพราะว่ากลัวมันเสียรสนะจ๊ะ เสียรสชาติเผ็ดนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะนี่ พี่โยก็ใช้สูตรแมรี่ด้วยจ้ะไม่ต้องชิมจ้า แล้วพี่โยใส่น้ำสักนิดก่อนนะจ๊ะ มาจ้านี่ก็ซุกเรียบร้อยแล้วจ้านี่ก็เป็นใบกะเพรากะต้นหอมด้วยจ้ะนี่ พี่โยชอบกินนะจ๊ะใบกะเพรากับต้นหอมนี่เลยใส่ไปเยอะๆเลยจ้ะ ผัดกะเพราไก่บ้านนะจ้านี่ มาเด้อจ้ะมาชิมฝีมือพี่โยเด้อจ้านี่ อืมเผ็ดถูกใจซาใจเลยเด้อจ้ะนี่ จ้าเรียบร้อยแล้วจ้า รอกินข้าวกับพี่โยด้วยกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัส
น้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ลีจ้า
สวัสดีจ้าหนิงจ้า
โอ้วันนี้น้องสาวคนที่สองวันนี้ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้เข้ากะด้วยจ้ามากินข้าวด้วยกันมาจ้าเดี๋ยวมาดูเมนูวันนี้กันนะจ้านี่
เอาน้องแก้มแนะนำหน่อยสิคะ
มีอะไรมั่งจ๊ะ
อันนี้
ผัดเผ็ดไก่ค่ะอันนั้นน่ะค่ะ
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ผัดเผ็ดไก่บ้านแล้วก็ หัวเห็ด
ผัดเห็ด
<laughs>
ผัดเห็ด
แนะนำครัวเฮ็ดไปแล้วค่ะ บอกใหม่สิคะ
บอกว่าผัดเห็ดค่ะ
ผัดเห็ดค่ะ
โอเค
น้ำพริกผักค่ะ
น้ำพริกปลาผง
ผักอะไรคะ
ผัก
สลิด
สลิด
อันนี้เป็นผักสลิดต้มเด้อจ้านี่มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวเด้อจ้านี่วันนี้น้องแก้มแนะนำเมนู
หัวเห็ด
ผัดเผ็ดเฮ็ดนี่
ผัดเผ็ดเฮ็ดเด้อจ้านี่ครัวเฮ็ดจ้า <laughs> มาจ้ามากินข้าวกับน้องแก้มเด้อจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
แรงๆเลย
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ามา วันนี้ก็น้องสาวมากินด้วยเด้อจ้าน้องสาวผู้ที่สองน้องนิ้งนะจ้านี่ แต่ว่าหลานๆก็ยังไม่มาอยากมากินด้วยเด้อจ้านี่
พอจะบอกให้มากินหนีหายเมดเลยเด้อจ้ะ
อ้าว วันนี้ตอนแรกพี่โยที่ว่าไปหาเฮ็ดกับน้องแนนนะจ๊ะว่าจะไม่ได้ไปเยี่ยมเอ่อพ่อน้องแก้มนะจ๊ะแต่ว่าก็ได้ไปนะจ๊ะเพราะว่า เอ่อแม่ย่าเขาไม่ว่างติดธุระเลยโทรมาบอกนะจ๊ะพี่โยกับน้องแนนก็เลยต้องไปเยี่ยมแทนนะจ๊ะไปเฝ้าไปดูให้นะจ๊ะแล้วก็เพิ่งกลับมากันแล้วก็แวะตลาดก็เลยซื้อไก่บ้านมาตัวนึงก็เลย เดี๋ยวจะมาผัดกะเพราไก่บ้านแล้วก็ได้ผัดเห็ดมาเช้านี่นะจ๊ะก็ซื้อเห็ดฟางมาผสมนะจ๊ะ
เอาผัก อืม
เมื่อวานนี่ก็ที่แมรี่ปองโนโจนก็ ขายได้ไปเท่าไรให้แม่
ได้สองกิโลลูก
อ๋อเมื่อวานเนี่ยขายไปได้สองกิโลเด้อจ้ะเนาะโจที่หามาได้นะจ๊ะก็ลืมเล่าให้ เอฟ ซี ฟังไปจ้ะ พอน้องแก้มก็ตอนนี้ก็อาการก็เริ่มปวดแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเหมือนฤทธิ์ยาชาจะหมดนะจ๊ะ ก็เลยเหมือน
ไม่ได้โพสต์ขายด้านนั้นเด็ดจ้ะเลยได้แค่สองกิโลไม่ได้โพสต์ขายจ้ะเขาลูกเขาก็เลยสั่งมา
โอ้นี่ได้จ้ะผัดเห็ดด้วยจ้ะนี่ผัดเห็ดฝีมือพี่โยกับน้องแนนที่ไปหามาเมื่อเช้าด้วยจ้ะแล้วก็ไปหามาในตลาดเมื่อกี้นี่แหละจ้ะ <laughs> อันในตลาดก็เป็นเห็ดฟางด้วยจ้ะ โอ้ น้องนิ้งทำไมนางเงียบแท้ไม่อร่อยนี่ฮือ
อร่อยจ้า
กำลังอร่อยได้ปูนไม่ออก อร่อยหลายเลยปูนไม่ออก
วันนี้เจ็บอีหลี
นั
อืมแซ่บอีห่ลี
นฝีมือใครคะ
ฝีมือป้าค่ะ
อื
วันนี้น้องแก้มไปไหนมาคะ
ม
ไปวัดมาค่ะ
หนูไปกวนเขาทิพย์หรือไปทำไม
ไปกวนข้าวทิพย์ค่ะ
ได้กวนไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
หนูแล้วหนูไปทำไมแล้วงั้น
ไปเล่นค่ะ
<laughs> วันนี้น้องแก้มไม่ได้ไปดูพ่อด้วยจ้ะเพราะว่าตอนแรกว่าจะให้ไปเป็น แม่ชีแม่ขาวกวนข้าวทิพย์นะจ๊ะแต่พอดีคนเขาครบแล้วนะจ๊ะก็เลยไม่ได้นั่นเดี๋ยวไหวปีหน้าจะให้ตัวกันนี่ก็ได้นะจ๊ะ ตอนแรกพี่โยก็มีโปรแกรม ที่จะไปถ่าย การกวนข้าวทิพย์ให้ เอฟ ซี ดูนั่นแหละจ้ะแต่ว่า แม่ย่าน้องแนนโทรมาพอดีว่าให้ไป ดู ดูแฟนแทนนะจ๊ะพี่โยก็เลยต้องขับรถพาน้องแนนไปจ้ะ
อร่อยไหมน้องแก้ม
อย่าไปขายของละ
อร่อยค่ะ
วันนี้น้องแก้มกินก๋วยเตี๋ยวหมดจักชามลูก
สามค่ะ
ว้าย
อืม
วันนี้
ก็มีก๋วยเตี๋ยวโรงทานกระบัดนะจ๊ะที่ว่ากวนข้าวทิพย์นะจ๊ะ
ไหนตักมาให้ยายตักนั่นแล้วลูกมะ
มันมีอันนั้นเด้มีตู่ที่ยายดีชอบไปเด้
ตักข้างในน่ะลูกเออตักข้างในยังไงล่ะลูกมันจะได้ไม่เปื้อนจานเออนั่นวิธีตักเขาต้องตักเข้าในลูก เอออุ้ยขอบใจนะจ๊ะหลานสาวน้อย
แกไม่ใส่
นี่จะจะไปทางแก่น่ะแล้วตะลิดมันเจืองนั่นแล้ว
กล้าไปไหนน้อเนี่ยหื
ค่ะอยู่บ้านค่ะ
กาเหนื่อยนอนอยู่บ้าน จนกาไปตัดอ้อยมาเหนื่อยเลยนอนอยู่บ้านเลยจ้ะไม่มา
ถอนตัวเนี่ย
อันที่จริงตอนแรกพี่โยกมีโปรแกรมสองอย่างนะจ๊ะที่ว่าจะไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูนะจ๊ะก็จะเป็นกวนข้าวทิพย์ คลิปนึงนะจ๊ะเราก็จะไปดูน้องต้นกากับน้องแนนตัดอ้อยแนวเขานะจ๊ะแต่ว่า มีเหตุฉุกเฉินที่ว่าต้องให้ได้ไป
เนี่ยก็ตักไม่ได้สักทีเนาะเลยหนีใหญ่เลย
ไปเป่าคนป่วยนะจ๊ะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำอะไรให้ดูเลยจ้ะก็เลยมา ถึงได้กินข้าวเลยจ้ะ
แม่กินเห็ดโคนเลยตอนนั้นลืมไปแบบ หมูกินเห็ดโคน
เผ็ดไหมลูก โอ้ น้องแก้มาไม่เผ็ดนะจ๊ะแต่ว่าแม่พี่โยคนพัดเองยังว่าเผ็ดนะจ๊ะนี่
เอาเอาเขาไหม
ไม่เอา
ไกลเดินก็ได้
ตอนแรกไม่รีบลูกอาจจะไม่กินหรอกจ้ะ เลยเห็นก็พัดเฮ็ดเลยเลยกินจากหน่อยเถอะนะบ่ะ แบบว่าก็กินก๋วยเตี๋ยวมาน่ะด้านน่ะเด็ดจ้ะ แต่ว่าเลยหิวพัดเฮ็ดก็เลยกินอีกเนี่ย ของโปรดแมรี่ได้แล้วเฮ็ด อร่อยเด้อจ้ะนี่นะมากินกับแมรี่เด้อจ้ะ ต้มเห็ดต้มเห็ดจ้าคนไหนกินกำลังกินตอนนี้ก็กินพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ
วันหยุดพี่โยก็เหมือนแป๊บเดียวนะจ๊ะนี่นี่ก็จะพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแหละจ้ะนี่
เอามือเฉยอร่อยสิค่ะ เหงื่อแตกเลย
น้องแก้มชอบเกลือแตก
ในเพชรแต่น้ำเมื่อแกงเลยด้วยจ้าแกง
เมื่อวานไปหานอโจดมาก็มี เอฟ ซี จากแถวคอนบุรีนะจ๊ะ ทักมาบอกว่าบนเขาน่ะนะที่ว่าแถวเขาแถวพี่โยไปหานอโจดนะจ๊ะมีหมีก็มีช้างนะจ๊ะ พี่โยก็ไม่เคยรู้เรื่องนะจ๊ะว่าเขามีข่าวมีอะไรนะจ๊ะก็พากันไป แต่ว่ามันก็อยู่อีกเขาลูกนึงนั่นแหละจ้ะแต่ว่าก็เผื่อมันเดินขามาอีกเขาลูกที่พี่โยไปก็เนาะจ๊ะ พี่โยก็เพิ่งรู้นะจ๊ะเพราะมี เอฟ ซี แถวที่ว่าพี่โยไปหานอโจดมาวานนะจ๊ะทักมาบอก พี่โยก็เลยเพิ่งรู้จ้ะ ว่านอโจดก็ใหญ่ดีนะจ๊ะ
นายเป็นไอ้ดอกทางวิ่งมากกว่าให้น้องแก้มวิ่ง <laughs> ไปกันแทน <laughs> อาจจะเป็นลูกช้าง
เมื่อวานนี่ก็ได้ประมาณกี่โล
<laughs> ประมาณหกโลแม่ช่างดูก็ มันมันอันละสองกิโลกว่าสองกิโลกว่าน่ะแต่สั่งมันใกล้กับบะได้ ก็จะหกกิโลแหละเพราะว่ามันเลยอยู่สองกิโลกว่าทุกอัน
เอาไว้เจ๋งเหรอ
ไอ้อย่าง
มาตูดเจ๋ง
แกง แกงเขาอย่างนั้นละ เออแกงกับขายกันนะกันเลย ตักเบนตักตักขายมันก็อืม อืมได้ก็ได้
โอ้แม่เพชรทำไมกินนะ
น้ำมุดแก้วแล้ว
โอ้นั่งเงียบก็ได้จานอีกกำลังอร่อย
<laughs> ขอเวลานอกด้วยจ้ะ
อร่อยข่าวหรือว่าเพชรกันเลยพูดไม่ออก
<laughs> อร่อยด้าเพชรด้าจ้ะ
เอาละจ้าคลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็เดี๋ยวเพื่อนน้องๆแม่ๆยังนั่งกินต่อก็ให้กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องแนนนะจ๊ะ พี่โยขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า